ตอนแรกอะจะมาให้มาสอน แล้วทีนี้ ก็เลยว่า เออ ไปเรียนที่นู่นดีกว่ามันจะสะดวกกว่า
อ๋อ
ก็เลยไปเรียนที่นู่น
ก็คือไปเรียนที่ศูนย์ใหญ่เองเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สังเกต skill การคนแก้วนะคะ <laughs> ส่วนใหญ่ลูก ลูกค้าก็เป็นลูกค้าประจำใช่ไหมคะอืม
ประจำค่ะ ประจำ เพราะว่าของเราเนี่ยจะหลัก ๆ เลยที่ขายดี ก็คือกาแฟโบราณ
ค่ะ
อา โบราณนี่ก็จะขายดีหน่อย เพราะว่าลูกค้าจะบอกว่าหอมแล้วก็อร่อย
อื ม หอมอร่อยเป็นพวกกาแฟโบราณ
กาแฟโบราณจะ จะขายดี
ค่ะ